โอ้ หลังนี่
อุ้ย หลังนี่
ใสงามๆ เนาะ โอ้ย ใสงามแฮงจ้ะพี่น้องหลังนี่
มีโตอยู่ค่อยๆ
อุ้ย อุ้ย หลังนี่โอนโตนจ้ะพี่น้อง
อุ้ย หลังนี่
พุ้น จะตึกหม่องเพิ่นบ่เนาะ โอนโตนเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ อุ้ย ใสงามๆ เนาะ จั่งสิคืออยู่เนาะ โอนโตนเลยจ้ะพี่น้อง พุ้น พี่น้อง ใสงามแฮงหลังนี้แฮงมีแต่ใสงามๆ เนาะ พุ้น สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ พบพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็อยู่ห้วยอยู่ฮ่องเนาะ
จ้า
พาพ่อแม่พี่น้องมาหาใส่ตุ้มปลาครับ มื้อนี้เป็นรอบแรกครับพี่น้อง จนสิสิ้นปีเนาะ มื้อนี้ก็
จ้า
30 ธันวาคม ปี 68 ครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับ เช้ามื้อนี้สิโชคสิหมานบ่เนาะ ไปครับ
ไปจ้าพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง กะสิใส่ไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงจ้า ค่อยสิยามจ้า ไปจ้า ใส่ตุ้มปลาจ้าพี่น้องมื้อนี้ เทื่อแรกของปีเนาะ จนสิสิ้นปีแล้วจ้า
มื้อนี้ก็ 30 แล้วเนาะ 30 ธันวานะครับ กำลังมาใส่เทื่อแรกเนาะ
จ้ะ
เหยื่อก็หลักๆ ก็โครงไก่ครับพี่น้อง
เป็นโครงไก่คือเก่าล่ะจ้ะ ก็สิมีเป็น
อันนี้เฮาเป็นห้ำ
ไว้ใส่หัวอาหารเนาะ
ห้ำกับกะปิหัวอาหารครับ ขั่วใส่กันครับพี่น้อง
ตัวนี้สิปั่นใส่เลยจ้ะ
อันนี้ขั่วมาเพิ่นอยากเหลวแหน่ครับ ต้องขั่วแข็งๆ
หลังแรกเราก็สิใส่ลงนี่เนาะ
จุ่มไปเลยครับ
ตอนใส่ก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายหลังเด้อจ้ะพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งจักสามสี่หลังเนาะ ก็ค่อยไปลุ้นกันอีกเทื่อก็ตอนยามพุ้นละจ้ะ ก็สิใส่ไว้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง หาหม่องจุ่มเนาะ ใส่นำฝั่งเพิ่นจ้ะ นำฝั่งฮ่องจ้ะพี่น้อง โครงไก่เราก็สิผูกโยงไว้จ้ะพี่น้อง
มื้อนี้อากาศเย็นแฮงเนาะ
เย็นแฮงจ้ะ มื้อนี้ยังซาอยู่เนาะ
ใกล้ๆ ใกล้ๆ สิปีใหม่แฮงจะเย็นครับพี่น้อง อากาศ
เพราะว่าหม่องเราใส่นี่ก็ขี่รถมาไกลเติบอยู่เนาะ คอยลุ้นกันเบิ่งอีกเทื่อตอนยามละจ้ะพี่น้อง ก็สิถิ่มไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงจ้ะ ค่อยมาเบิ่งกันตอนยามจ้ะ ลุ้นกันยาวๆ ก็ตอนยามพู้นละจ้ะ ตอนใส่ก็สิใส่ให้เบิ่งประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ก็สิให้บ่าวนัดไปใส่ให้แล้วเนาะ คอยลุ้นกันจ้ะ
ปะไว้เฮิงเติบเนาะ
ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ
นี่ก็มีฮอยพี่น้องเพิ่นมาใส่ครับ
ลุ้น ฮอยเพิ่น ลุ้นกันเบิ่งจ้ะ
ง่าไม้ยังคือเขียวอยู่ครับ หลังแรกครับพี่น้อง
เต้นดงเดงดงเดงอยู่เนาะ
เป็นปลา ปลาขาว ปลากระมนเนาะ
จ้ะ
หลังแรกครับ
ลุ้นกันไปเรื่อยเนาะ
มื้อนี้ก็มา 14 หลังเนาะ
จ้ะ ลุ้นกันต่อหลังหน้าจ้ะพี่น้อง
หลังที่สองครับ ในหลังนี่
ลุ้นกันเบิ่งจ้ะ โอ้ หลังนี่สวดๆ อยู่จ้ะพี่น้อง
คืออยู่เนาะหลังนี้เนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ เป็นปลา
ปลาซิวครับ
ปลาซิวขาวแล้วก็ปลาเกล็ดเหลืองเนาะ
หลังนี้ก็ได้เป็นหมกอยู่ครับนี่
ได้หมกอยู่เนาะหลังนี่ ปูนี่เป็นปูหินเนาะ ลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง เพิ่นจ้ะ อยู่ฝั่งนั้นหลังหนึ่ง เข้าบ่หลัง
หลังนี้บ่เข้าปานใดครับ หลังนี้ใกล้กันโพดบ่ หลังนี้บ่ค่อยเข้าปานใดครับ หลังนี้
ปูตัวหนึ่งเนาะ กับปลาสองสามตัวจ้ะ
คันปูเข้าปลาเพิ่นบ่อยากเข้าเนาะ
จ้ะ
หลังนี้ก็เข้าแน่อยู่ครับ หลังนี้
มีแน่อยู่เนาะ
แต่ว่าห้ำเฮาบ่เบิดเลยหลัง
ห้ำยังยังอยู่จ้ะพี่น้อง
คันเข้าหลายๆ นี่ห้ำเบิดเลยเด้
ตื่มกันไปเรื่อยเนาะ
นี่ครับ
ใส่เพิ่นงามอยู่เนาะ ปลาซิวขาวจ้ะ แต่พอดีปิ้งพอดีหมกเลยจ้ะ เพิ่นยังลอยอยู่ข้างนอกเต็มอยู่จ้ะ
ลอยอยู่ข้างนอกก็มีเนาะ
จ้ะ
ใส่เหมือนใส่ดูเพิ่นหูบ่
โอ้ หลังนี่
อุ้ย หลังนี่
ใส่งามๆ เนาะ โอ้ย ใส่งามทั้งจ้ะพี่น้องหลังนี่
เป็นปลาเกล็ดเหลืองเนาะ
จ้ะ
ส่ำนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะ
จ้ะ หลังนี้พอปิ้งอยู่นี่เนาะ อู้ ใส่เพิ่นจ้ะ ใส่งามอยู่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง
เห็นโตนี่
เห็นโตเพิ่นลอยในตุ่มอยู่บ่
มีโตอยู่ซะก่อย คันเห็นโตแนวนี้มีลุ้นอยู่ครับแนวนี้
มีสิทธิ์ลุ้นอยู่เนาะ
แต่ว่าลอยข้างนอกก็
หลายเนาะ
คือกันครับ
ตัวบ่เข้าก็หลายจ้ะพี่น้อง
ฮะ
ซ้ำ
ออกปองนำบ่ เห็นซ้ำโตลอยนี่บ่
ซ้ำโตลอยเนาะ
ฮอยพี่น้องเพิ่นก็มาใส่ไปเมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ
เหมือนกับมาหากินกันอยู่เลยคือกันครับ
นี่จ้ะพี่น้อง พอได้ปิ้งได้หมกแล้วจ้ะ ลุ้นกันต่ออีกจ้า หลังหน้าจ้ะ สิเป็นจั่งใดจ้ะ กะปูบ่นั้นแนมไป
หำคือหยังเนาะหลัง
มันก็เข้าอยู่เนาะ เข้า
แต่ว่าบ่ปานใดเนาะ
จ้ะ
ห้ามยังยะคือเก่าครับ
ถิ่มลงจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นกิน ออกป่องแล้วบ่
ป่อง บ่คือปีเฮาใส่แรกๆ ปานใดเนาะ
จ้ะ ซุมื้อนี้คนใส่ก็หลายจ้ะพี่น้อง ลุ้นกันต่ออีกจ้ะ
เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง จะมีโตอยู่สักหน่อย
โอ้ โอ้ หลังนี่โอนโตนจ้ะพี่น้อง
หลังนี่
พุ้น เสื้อตึกหม่องเพิ่นบ่เนาะ โอนโตนเลยจ้ะ หลังนั้นให้บ่าวนัดย่างยามมาจ้ะ คักคือกันบ่หลังนั่น
คักคักคัก
คัก
คักบ่ค่อยคือกัน
คักคือกันจ้ะ โอนโตนคือกันเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งนะ โอ้ย ใสงามๆ เนาะ มาเบิ่งตอนเทกันจ้ะ
โอนโตนครับหลังนี่
โอ้ย จังสิคืออยู่เนาะ โอนโตนเลยจ้ะพี่น้องพุ้น อาญะจ้ะ
เป็นปลาเกล็ดเหลืองเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ หลังที่สอง หลังที่สองนี่ก็ใสงามๆ คือกันครับ
ออกในปองก็มี
ตุ่มก็ขาดครับพี่น้อง ตุ่มเก่าเนาะ
จ้ะ
ครับ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง ใสงามแฮง หลังนี้แฮงมีแต่ใสงามๆ เนาะ หลังเพิ่นก่อเนาะ นี่จ้ะ เอาลุ้นกันเบิ่งหลังหน้าจ้ะ หลังนี้เข้าบ่หลายเนาะ
เข้าบ่หลาย แต่ว่าห้ำเบิดครับ เพิ่นออก เพิ่นออกไปนำ
ออกแล้วบ่ ฮูจุงโป่งจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าห้ำเบิดเนาะ
ฮูขาดหลายเนาะ เอาลุ้นกันเบิ่งหลังหน้าจ้ะ
เห็นแต่กะปูแซวเลย
โอ้
หลังนี้ก็มีแน่อยู่ครับ หลังนี้
แต่กะปูนี่คักแฮงจ้ะพี่น้องหลังนี้
ปูเข้าหลายโตแฮงครับหลังนี้
ปลาก็ไซส์งามอยู่เนาะ
ปูเข้าหลายโตครับ สงสัยปลาเพิ่นย้าน
มีแต่กะปูเนาะหลังนี้ ปลาก็ไซส์งามอยู่จ้ะ คันปูบ่เข้าหลายปลาสิเข้าอยู่เนาะ ปูจ้ะนี่ เป็นกะปูหินเนาะ
สามหลังสุดท้ายครับตอนนี้ หลังนี้ครับ แดดจะส่องแน่ครับหลังนี้
ถืกแดดเนาะ
โตแล้วนี่ สามโตครับ
สองสามโตจ้ะ
ถืกแดดซ้ำหลัง ตอนใส่บ่แดดครับ แต่ว่าคือจะมีโตลอยอยู่เขาก่อน
ลุ้นกันเบิ่งเนาะ
คันบ่แดดนี่สิดี ใส่ไว้วาง ตอนใส่ผัดบ่แดดครับพี่น้อง นี่แน่ครับหลังนี่
โตไซส์งามอยู่เนาะ
ปลาก็ไซส์งามเลยครับ
ปองออกนำบ่
ตุ่มก็ขาด แต่ว่าทางลุ่มนี่ลงไปนี่ก็เป็นตาใส่อยู่ครับ ตุ่มบ่หลายเนาะ
จ้ะ
ยามยามนี่พออยากมีตุ่มหลายๆครับ
หลังนี่เป็นปลาซิวเขาเนาะ สวยงามเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาซิวเขาจ้ะ หลังสุดท้ายแล้วเนาะ
หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังนี่
บ่าวนัดใส่เลิกเติบจ้ะนี่
อู้ กะปู
อู้ เพิ่ง
หลังสุดท้ายพี่น้อง
ปู
ก็ย้อนให้ปลาเพิ่นเข้าเนาะ อุ้ย กะปูครับ
กะปูคักแฮงจ้ะพี่น้อง
โคตรแฮงหลังนี่กะปู
อู้เนาะ
หลังสุดท้ายหมานกะปูครับพี่น้อง อุ้ย พูด
หลายโตขนาดเด้อจ้ะพี่น้องหลังนี่ คันปูเข้าหลายปานนี้ปลาบ่เข้าเนาะ
ปลาเพิ่นบ่อยากเข้าครับ
กะปูหินจ้ะ
ไปดองไปทอดครับ โตส่ำนี่
ดองกินกับตำบักหุ่งเนาะ ไว้ถ้าใส่ตำบักหุ่งจ้ะ ทอดกินกะแซ่บคือกันเนาะ
มาใส่ยามคืนนี่ อู้ คือสิคักแฮงครับกะปูนี่ แต่ว่าตุ่มน่ะสิขาดเนาะ
จ้ะ คันทางใดถืกกะปูคักๆนี่ เพิ่นกัดตุ่มเนาะ เพิ่นหนีบตุ่มจ้ะพี่น้อง เอาละจ้ะพี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวนัดจ้ะมื้อนี้
ครับ พ่อแม่พี่น้องก็มาสรุปยอดได้ยอดหมานมาใส่ตุ้มปลามื้อนี้ครับ นี่ครับ ผลงานที่ได้มื้อนี้ก็หมานไปเคิ่งกระติกเนาะ
จ้ะ
เป็นปลาซิวขาวเนี่ย ปลาเกล็ดเหลืองเนี่ยครับ กะปูเนาะ
จ้ะ
ถือว่าหมานครับพี่น้อง มาใส่รอบแรกเนาะ
จ้า
จนสิสิ้นปีครับ ปีนี้ก็บ่ค่อยได้ใส่ปานใดเนาะ เพราะว่าปลาเพิ่นก็เริ่มห่างเริ่มอันนี้ครับ ใส่ก็พอได้กินนี่แหละเนาะ
จ้ะ
นี่ก็สิอยู่ประมาณหว่างโลครับพี่น้อง รวมๆกัน เป็นปลาซิวขาวแน่ ปลาเกล็ดเหลืองแน่ครับ แล้วก็ปลาซิวหางเหลืองเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง มาหาใส่ตามลำห้วยลำฮ่องแถวเลาะป่าหาเห็ดเพียเนาะ
จ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปมื้อนี้จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ คลิปนี้จบเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง ว่าสิไปหาอยู่หากินทางใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามไปนำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า คอยลุ้นนำกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า ว่าสิไปหาหยังจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็กลับบ้านก่อนจ้า